คอยคอยได้คอยได้ลงหอมมันนี่นะ แต่นผ้าลุยสองขั้นเลยทุกคนเลย เออ โอ้ โอ้ยเออ เวทปุ๊บ มาตุย เพคักๆเลย มาทุกคนคำใหญ่
ตัวนี้ซอยตัวนี้ซอยตัวนี้ซอย
กราบทักทายสบายดีทุกคน วันนี้กลับมาหน้าคือเก้าทุกคนเลย สี่ห้ามือตีนแล้วทุกคนยังมีแล้วอยู่ เฮ็ดน้ำเข้านี่ก็การแนวนึงอีทุกคนเลย จิไปหนเข้านี่นะเมื่อวานนี้เรามัดแต่ซื้อทุกคนเลย มัดแล้วก็หนก็หนซ้ำคำนะยังมีแล้วนะ ยังหน้าประมาณสี่ห้าไห้นี่นะ พอดีเอารถบ้าผู้ไทยได้มาหนวันนี้กับกับว่านนี่ก็ หนจนม้วนมือมาแล้วก็หนนั่นมีแม่นม้วนมือนะประมาณนั้นตอนนั้น แรงๆไปเดี๋ยวนี้ก็สิลงหนบรรยากาศยามเช้าๆทุกคนหนตอนเช้าเลยนะ เมื่อวานนี้มัดตอนเช้า นี่ก็มัดคือกันทุกคนมัดแล้วจังได้หนนะ โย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 หมอ ก้อยแห้งเนาะ โอ้ยท่านได้หื้อบ้างวันนี้นะ ไม่หื้อติ สองขั้นทุกคนเลย หนเข้ามัดนะ เอารถบ้าผู้ไทยเพิ่นมาหนนะ เพราะว่าขั้นเดียวนี่ซีไม่รอดทุกคนในเข้าก็มันหลายเติบนะ ต้มมันเอา แฮวหนูก็ไปสู้ช้ำทุกคนนะ บรรยากาศยามเช้าๆทุกคนเช้าก็ไม่ได้เช้าตะเลยนะ ตะเว้นกะ พูดละแดงเป้งๆเลย ลงเลย คอยคอยได้คอยได้ลงหอมมันนี่นะ มันนี้วาซีนเอาแบ้ได้ทุกคนเลยเอาแบ้กินง่ายได้มันนี้เนี่ยล้มแบ้กินง่ายได้ ล้มแพะนะ โอ้แบบขั้นขึ้นนี่ก็มันอันนั้นเลย ผลมือบ้านนี้แถวนี้ทุกคนเลย และยังเล็บๆเข้าเขียวตัวนี้ขึ้นไปพุ ยังไม่ได้ลายนะทุกคนยังประมาณ สี่ห้าลบนี่นะสีแล้วยุคันมัดแล้วนะ สองขั้น ค่าขี้ต้มสะเบิ่งเอาเลยทุกคนเลยขี้ต้มกับท่านแน่นั้นคักซ้ำนะ คุณนะ ทางนี้ก็หน้าบพุไทยเพิ่นเกี้ยว นะมันนี้ก็ได้ห้าคนเพิ่นก็
น้อยหลายก็เป็นมูลแล้วเออมันจะได้
ชุมเฮากะมัดก่อนทุกคนเลย
ก่อนสบายดี
มัดแล้วก็สีอันคน ขึ้นในรถเลยนะคุณนะ รถไถก็ลงมาจอดไว้เรียบร้อยนะไล่ก่อน อันลูกอันทรายบาบุไทยเป็นหนขึ้นท่าทุกคนเฮานี่มัดท่านได้แล้วนะ โอ้เต็มรถเลยทุกคนเลย เดี๋ยวเขามัดแล้วสิไปหนน้ำเขาเจ้านะ โอ้ไปแต่ย่านได้ซื้อจะโชนรถเลย แก่เข้าหน้านะทุกคน บ่ไล่ ท่านได้เต็มนะคันรถคันหนึ่งอยู่พู นี่ เอามัดท่านได้แล้วทุกคนในยั่งเฮือปลายนี่นะ โอ้ เอ็ดเข้าตกละ เอ็ดเอาวิทพุท สวด วันนี้กะมัดกะแล้วแล้วทุกคนเลย ย่างเงินเฮือนึงนะพอดีให้พอกับบทอนมัดนะเดี๋ยวเราสิมาหดน้ำบ่ไล่กับเป็นบอเท่เพิ่นนะ หนสามคนรถไถสองคันทุกคนเลย เอาขึ้นส่งได้พูละลบละ สิมาหนก่อนมัน เดี๋ยวเราจัดเข้าอยู่เทิงนะ โอ้โห อ่าต้อง
โอ้ได้แล้วแบบโง่
หลบโง่อีหรือว่าไทยนะ เห็นลึกแท้
เอาพอดีแล้ว
ล้มแพ้แล้วเนาะ
เอาลมแห้ง
โอ้ ยังหลายเต็มทุกคนยังร้องนี่ร้องยาวลงไปบนนี้นะเฮามัดแล้วจุนั้นละและเฮืออยู่พุ ยังแค่ได้แล้วให้บอทอนกับพอมัดเฮาสิมาหนน้ำเขาว่าไร เมื่อว่าไร
เมยแล้วสองหือแล้ว
สองเฮือล่ะจักลบล่ะ
รถไทยเชิญไทยก็ได้ลบนึง
นั่นหน้าบอไทยแต่ตัวนะ โอ้ แดดมื้อนี้ทุกคนเลย สุดยอดแดดเสอืมต่อ ได้บ่ผู้ละสองสามบาททุกคนเลย ผลไปนี่ละ โอ้ย
ก้อนหนังรถที่เท่ที่เท่ขึ้นก้อน
ไปทุกคนเลย ข้าวกะพ่อละเต็มรถแล้วบัดนี้ ขึ้นเลยได้บัดนี้ จัดการลุยบาทนี่ พอไล่ขึ้นก้อนแล้วกู
ไปแบบนี้หรือไปเพ
โดนขึ้น ไปนี่ก็ได้นะไปมงแก่ขั้นต่ำๆอยู่ฮะมันต่ำๆอยู่รอบมงมงหนึ่งนะ เออไปไปซื้อดอกรถวิไลฮะ เฮ้ยค่าละ ฮะ ฮึม พยานไปไป ไล่ไปก่อนละ เงงหนึ่งเซ็ง ว้าย วับ หอมมันเป็นหอมอะไรนะทุกคนในคณะสูงนะนี่นะ อ่า เรียบร้อยทุกคนปิดพุทธนะ ไปแม่นำ เล่นข้าวชูเฮาหนขึ้นมาแต่คำว่านนี่ก็ได้หลายเติบแล้วทุกคนเลย นะ กองสูงเติบแล้วได้ ดีถอยรถเฮา ถอยกดรถเฮานะ ฮู อันนี้คือกองข้าวเฮาหนขึ้นมาแต่เมื่อวานนี้ทุกคนเลยกะถือว่า นั้นเติบแล้วนะกองใหญ่เติบละ นี่นะ เฮาเล่นป้าโต ถือว่า หน้าสี กองใหญ่กว่ามือลบก้อนพอได้เบิ่งนี้ แต่มาเป็นเข้ามันสีได้หลายกว่าลบก้อนหรือได้น้อยกว่านะแต่ว่ายุคทางกลางหน้าผูกกับท่านได้แล้วได้เฮาย่านเข้ามีมานะเข้า กลางนี่นะ เดี๋ยวเฮาสิมาเล่นไปเลยทุกคนขั้นปลาไปนี้เนี่ยแพ้แยงเต็มนะนะแยงเต็มหมดละ
เมื่อนะเห็นว่าการเกแล้วนะ
จัดคือไว้บ่ มาเล่นเข้าทุกคนเลยวันนี้ก็ ถือว่า บึ้มบ้ามจะได้
เกี้ยวนะได้เฟื่องลายเขาเกี้ยวเขาเกี้ยวสั้นไหนแล้วปุ้ม
เฮ็ดเพื่อเฟิง
โอ้ไหว
โอ้ทุกคนนะ เล่นขึ้นไปเล่นขึ้นไปละ
ปีนี้ได้รูปตัว
จึงว่าเบิ้งเข้านี่แหละ ยาม
ได้แล้วปี
เอาตัวได้
ยามมัน
มีรุดแล้วเก้าสิบแปดสิบ
ยามมันอันนั้นนี่เข้านี่บัดปั้นแล้วว่าไปที่ใด
เออว่าเพราะว่า
แบบว่าตัวจังบิดนะครูว่าได้เป่าหนึ่งไปก็ได้หลาย เป่าหนึ่งสองเป่าโยโยโยแล้วเขา
เขาคือเขาจะมีเห็นนะเห็นแบบต่อเขาปั้นนะแบบยังมาลุ้นแบบแล้วนะนะมันจึงลุ้นกว่า
ขี้ค้านนี่เว้าแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อลืมตาทุกคน ซุ่มแล้วนั่นเจอแท้ๆนี่พอเอสนี่นะนะ
ปอ สูงเลยเนาะ โอ้หอดร้อยก็มีจักนี่มัน
นะแหวติ้วเนี่ย เรื่องนี้น่ะน้อย
โอ้ ปอต
ฮะ อืม
โน่นมันดำงามเด้
พักผ่อนกินมังหงซุป
อ่า
แม่ไม่ได้เอาไปซะหน่อยมัน อืม หวานด้วยมังหง
หวานนะแต่ว่ามันมีบนปูนะ
ยินดีช่วยเถอะ
อืม
หนเข้ากันก็ได้
มาแล้วมัดอะไร
ลงไปหนก็ได้
พากัน คนข้าวขึ้นมาเมยกินมะฮุ่งสุกนะ ฮะเล่นข้าวกะ จะเล่นข้าวเล่นเฟิงทุกคนเลยนะเฟิงมัน ยันข้าวมีมะข้าวนี่นะ คันมันสมมันกองเฟิงนี่เสียโย
หูปุ่นเลย
กว่ารอบก้อนผู้มีจักเลยคันสมกองเฟิงนี่เสีย
หลังนี่
อันนี้แม้สิเอาข้าวปูได้ข้าวตัวนี้นะ แบ่งไว้นี่สิเอสแอนข้าวกาหรือว่าข้าวปูไปปู
เหลือข้าวหัวมัด
ตัวแล้ว
สองขั้นทุกคนเลยแล้วไว้อยู่บัดนี้ เอาอีลบหนึ่งนะสิแล้วอยู่เอาอีเทลหนึ่งนะลงมาไอเอาลบหน้ามืดอยู่ยังสองฮือตัวนะกับตัวนะ
นี่ตัวนึง โอเต็ม เฮ้ยเดียว พอเฮ้ยตัวเป็นมาก
ทอนไปงอยๆมาละไป เรียบร้อยบาทดีทุกคนขึ้นขึ้นขึ้น เอ็ด เอ็ด เอา ยองไล่มาหน่อยไหม เฮ็ดบาทนี่ อีแตนผ้าลุยศอกกันน้อยเข้ามันนั้นจะตกเลยทางหลังนะ เออ แตนผ้าลุยสองขั้นเลยทุกคนเลย โอ้บีกเลิกกเลิกเลิก เออ โอ้โอ้ย เอาดึงเอาใส่ถังนะ โอ้ตอนขึ้นคัน เออ เอ็ดปุ๊ดโอ้ กายเลยความกระโดดใช่ไหม ไป เอาอีกรอบหน้าทุกคน รอบหน้านี่เรียบร้อยมั้ยนะ อ่าต้อง เมยนะ ไป หอดลาดแล้วทุกคนเลย ล้านกับล้านไก่นะคันสิแบะเอาก็มีรอดได้ รถแก่เอา โอ้ปีนเอาคอยเอาลงขั้นหนึ่งเลยทุกคนเลย ให้บทอนเอาลงขั้นนี้บัดนี้บ่ไล่เพิ่นละลงก่อนละ เอาขั้นลงไปแก้เอาละอีรอบนี้น่าสิมืดอยู่เขาทุกคนเลย มืดแล้วก็ แล้วแล้วบัดนี้ มีแต่คนแล้วบัดนี้ทุกคนปีหน้าพอแล้วเอาก็ ปีหน้าว่ากันใหม่นะ ถ้าเบิ่งบัดปั้นนี่แหละทุกคนว่าสิได้หลายกว่ารอบก่อนหรือบ่ นี่เฮาก็บ่ได้ลงไปหนข่าวซ้ำทุกคนในรอบสุดท้ายกะพอดีให้เขาลงนะเฮาสิเฝ้าหม้อต้มน้ำมันซิโร่อันแพะนะ เล่นข้าวกะกองบักใหญ่เลยได้ทุกคนเลย โอ้ ยังอีสองรถนะ น่าสิแล้วอยู่บัดนี้ ต้มน้ำโละแพะเอ็ดกินง่ายนี่นะเด้ แพะกะบ่ใหญ่ปานใดทุกคนเลยซ้ำตัวรอบก้อนนี้แหละนะ ซ้ำแพะตัวรอบก้อนนี้แหละ หม้อน้ำกระเดือดแล้วนะเดี๋ยวสี ไป อันนั้นก่อน ไปโละ ลบก็ได้ โอ้อ่าลูกจำเลย อ่านก็ได้เลย
เลย คือฟันไปกูเกยเอาไปกูโก้สนุก
เก่งนะ ปิ้งเถอะ
เพิ่มต่างเลยอีก
อืม พอหิ้วมา โอ้เขาไม่ไหม้แล้วนะหูมันพอ พ่อแล้วแกน เตะมัน ชุบน้ำมาเลยเด้อคู่หนึ่งไปไป ที่มาล้างนี้นะ เอาเหงมาพร้อมเหงอยู่นะฮะนะ เหงอยู่เตอร์ หิบเอาน้ำนะมาก่อนนะ นี่มาล้างนี่นะ อืม
มันจะเข้าหลายจะ
มันฟาดของเขาเมื่อกินเมื่อเมื่อกินชิ้นโง่ของเขาเนาะ
แม่กิน
ซอยจุแล้วก็รส ซีนมันก็แซ่บเจออยู่วะ
ธรรมดาเลย ก็คอยเอา
ปีนรถปีนไปนี่ลายบ่แกนอะไรบ่
ธรรมดาอยู่เลย ลื่นและสุดนั้น
โอเคแล้วกัน
ลื่นบอลชีนอันนั้นเขานะควายเขา
ลืนมาแล้ว ใครแท้ไหน ปลาซึกสร้างมันแห้งแห้งก็เหรอ
แห้งเอาไปปิ้งแล้วเลย
มีพออะไรเล็กๆ
จะเลิกเกิดเป็นโลกลงมา
อืม ลายได้พี่น้องพี่ ตามันเรื่องมันเป็นเป๊ะเป๊ะครับ เอามีจับ จ่อยเลย
หอนเด้ ฮะ ยังนะเอาขาเอาสิ สิมันปิ้งทุกคนเลย ปิ้งกินข้าวหมไหมได้เลย ซอยจุแพะอีกแล้ววันนี้
เออ
ปิ้งทุกคน มันกิน
ยานมันติดโง่ยาน
ปิ้งทุกคนแบบนี้นะ ปิ้งขามันสองขาเลยได้ปิ้งหมดเลย
นะตัวนี้นะซอยชนะมอนเอาไหมมอน ตัวนี้โผล่น้ำน้ำมอน น้ำมอนนี่จะได้
ปิ้ง กำลังกันให้มันน้ำตกนี่นะทุกคนน้ำตกแล้วก็เอาไปกินนะ โอ้เล่นข้าวกันทุกคนหนขึ้นมาสองขั้นท่านได้เอาลงซ้ำมาเพื่อก็เยอะข้าวละเอ็ดกินกินข้าวก่อนนะ ปิ้งแพะ บะทอนบริหารผีมันได้ โอ้บะทอนดินขี้เลยทุกคนนี่ ฟันเอาผีมันละ
ขอบมาทำนี้เฮ้ย
เอาอีพอได้เสือแจ้วนะเอาผีมันใส่แจ้วทุกคนนี่ อืมบะทอนมักลิ้นให้ได้ขี้นี่เนาะ
ขี้แบะ
ใช่ใช่นังลงเฮ้ยเยอะอยู่ว่าตัวนี้ฮะ กินวะสบายดีแล้ววันนี้นะ
สบายดีมื้อนี้ก็มาหน้า
มาหน้าตลอดแท้ คือไปของเฮาของเฮนเนี่ยนี่เป็นอะไร เอฟ ซี ก็ถามหานะ สาวมีไส้นี่ไปของเฮนละอ่านเพื่อมีเป็นทุกคนเลยเพื่อเรามีเยอะไปนะ ไปพัด อ่านเพื่อก็มีเป็น เคนนับแต่หนึ่งฮอดร้อยเป็นแล้วบ่
นี่
ฮอดละร้อยนะ นี่ฮอดเลย โอ้เป็นคนปึกคนจ๋าแล้วตัวนี้บ่ได้แล้วตัวนี้
เอามาสนิ
สาวมีไส้นี่ เอาผีมันไส้ทุกคน อืม กันนะ
พอไหมใส่หลายแล้ว
หืม
ผีมัน
มาแล้วสับนี่
มาบ่หัดเนาะโอ้ลืม
โบได้เฮาอันนั้นได้เอาไม่ได้โทษคอได้ แก้วกับแก้วขี้มันทุกคนเลยนะ ซีนดีๆเห็นทุกคนเม้นอยู่ซีนดีๆเพื่อเอาไปตุ้ยขี้เพิ่นว่านี่โอ้นี่จักให้แนวแซ่บ คาดไปกับบีได้เด้ทุกคน เยอะข่าวแล้วเอาข้าวโฟดเลยได้ทุกคนเลย
อ้าว
ซอยซอยมึงดูจากบ่ท่อนจากบ้านนี่ตับมันนี่ อ่าตัว
ตับ เก้าสิบพลาดเลยเนาะ
เบิ่งเบิ่งวะ ตับย้อน
เบิ่งให้
เบิ่งวะ คนเลย
เอามาเพื่อเป็นงานเลย
นะ
นี่มันรถนี่ไปแล้วต้องยอนต้องยืนนะ
แจ่วตุยขี้เลยเดี๋ยวนี้นะ
มันกระจุกขี้ดินแล้ว
เอาเลย
อ๋อมาไข่หลังก็มีทุกคนในนี้มามามา มาทุกคนเลย อืม เอาไปใส่กระแทบเฮากระแทบเฮา <laughs> มันเยอะเข้าบ่ หืม
อืมเอสเอเอภาษาไม่ใช่พัด
หืม
ชื่อไปเลยเลย
มาพอไหม
มาแล้ว
มันจะพลาดหรอปะ
อืม อืมอม อืม
ไปปิ้งมา
คักสุดยอดทุกคนเลย อืม มาเลย
น้ามาแล้ว
มีปิ้งซุปจะกินอยู่แล้ว
ได้ไหม
มีปิ้งซุปจะกินอยู่แล้ว
อืมของอึ้งออกวะ
เยอะอยู่
เอามือนะ
อืมมาทุกคน กำลังคักๆเลยได้
เอาไม่ใช่เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
กินมะมุม
มามาจะหอม
โอ้ อืม
เนาะ
มาได้ ทำงานไงบ้าง
มันกว่ากล่องเครื่องแล้วได้เลยนะ
เอาเลย มาไปแล้ว
เอามาซื้อของพวกหมด
สู่มาปะ
เสะ
นอนนั่น ก็หงปั้นเฮาปูหั่นแหละ
ตอนนี้ท่านได้ปั้นอยู่ตรงนี้จะหอมแต่เด้อ
จักยันเขาพักกินข้าวให้กินน่ะป้าอ่อนพากินเพื่อจ้ะ
อืมฝา
ทำไมกิน
ไปตึกป่าเฮ้ย
เนาะป่าซื้อน้ำ สายฟ้าแล้วก็อาม่าอามาหน้ากับถังตาแดด แล้วก็ เอาอยู่อาม่าเที่ยว เป็นเพื่อนแล้วก็มาฟังลูกว่าไปแล้วไม่ใช่ไหม
มีตรงเงินไปเชื่อชื่นก็ได้หลายเติบเลย
เออคือไปเลย
เงินมีได้ไปเชื่อตะหึงแล้วเราไปซ่อน
ได้
ความที่เชื่อตะหึงแล้วก็เชื่อ
แล้วพอแรง
จะไปกบบ่จะห้อม
ไม่รู้ไปหาแล้วแล้วบ่
มันตึกได้คือมาผืน
ขึ้นมาเทิงฮะก็จะเกลียวไปเขาบอกว่าเข้าเขาตึ๊บนะ
เข้าตึกเข้านั้นขนาด
ตึกไปแก่ข้าวตอนนี้คือปีน
เข้าถึงเข้าด้วยนะ
อืม หลังข้าว แล้วก็ เยอะอ่ะ มันแก้เลยแก้ก็ไปอยู่เยอะไปเจอข้าวหน้าเป๊ะ
ไปปิ้งอีนี่
งานข้าวก็มากิน
เออโอเคแล้วก็มากินเลยตัวนั้นนะมันมากยาก
ตอนนี้น้อย โง่จนว่า
สีแบบนี้ ดูมา
ว่าได้เขาเอาลงตรงนี้ มันได้ไปได้มาจะไล่ปโลไล่ปโลไล่ปโลอยู่นี่
อะไรทอดเลย
ปานเป็นกว้างแม่นพอหือของของ
ตรงนี้ป้าป้าตะโตเนาะเนาะ
เอาไปเฮาข้าวหน่อยไหม
อืม
เฮ้ยมันมากยาก
พอจงให้มันจน
เอายาเจ้าของข้าวอีกทอดใช่ไหม
จงให้มันจน
เออนั่นแหละ มันจะหูจักมันกินมีกินก็ มันกินก็แบ่งให้เขา
เขาก็กินเลยเลย
ก็ของ
กินก็อิ่มมันเยอะเลย อืมคือเจอไปแล้ว
จงขาด จงขาดจนนะคะมัน
ตัวนี้ซอนตัวนี้ซอน
เขาจะลองบ่เขาจะลองตัวนี้ก็
ตัวนี้ซอน
ข้าวได้แต่ใดธรรมดาตรงนี้ก็
เอาตัวนี้ซอนปานเทศแต่ละได้
มา
มาแล้วเท่นะ
เออมาแล้วปะ
เออ
อ่ะจ้ะ
มันยังไปถึงเติบแล้วได้ไหมท่านพ่อก็
ทำให้นะ
เติบเติบ
จงให้มันขาดนึง
อืม เดี๋ยวมาขาเนี่ย
ป้าเห็นป้าเห็น
ไปมั้ง
นะเอา
แม่นบอกมันมาพี่มันหมู่บ้านประเทศนะ
มาว่าแล้วก็คือนึงมากแต่หึง
มาโตทุกคนดิ คักขนาดเลยนะ มาตุย เพคักๆเลย มาทุกคนคำใหญ่ อืม กินข้าวกินน้ำแล้วกะสิมาเอาข้าวลงต่อได้ทุกคนเอากันนะ ยังสองขั้นพุทท่านเอาลงนะนะ อ๋อโตกองข้าวสวีเมนของโพดามนี่ทุกคนเลยจักเป็นข้าวจักอะไรได้จักเป่าได้ อืมโต นะ สีปั้นมืออื่นทุกคนเลยมื้อนี้คือสีมิทันมันค้ำนะ เขามามีท่านโอเคทุกคนเลย และคลิปนี้ก็สีเอาไว้สำนี้ก่อนนะขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพอได้ไหมคือเก้าทุกคนเลย